ทำสำนึกดีมีใจไรทุกพี่น้องผู้ใฝ่หาความพาสุขทุกท่านครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมปาพ้นทุกข์และแพทย์แผนไทยวิธีธรรมคำจุนโลกวันนี้วันจันทร์ที่22พฤศจิกายน 2,564อ้าวเรามาเริ่มต้นเรียนมาเรียนรู้สถานการณ์ทางโลกกันก่อน21พฤศจิกายน64เมื่อวานนี้ยอดติดเชื้อโควิดทั่วโลกะสะสม257ล้าน5แสนกว่าวันเดียว4แสนกว่า ผู้เสียชีวิต5ล้าน106,000กว่าวันเดียว7,000กว่าผู้รักษาหาย232ล้าน5,000กว่ารักษาตัวในโรงพยาบาล19ล้าน8,000กว่าอาการปานกลาง19ล้าน7,000กว่าอาการหนัก79,000กว่า ไทยเราอยู่อันดับ24ของโลกจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม2ล้าน6 4 0 0กว่าจากต่างประเทศ8รายในประเทศ6,003รายเรือนจำ771รายขัดกรองเชิงลุก224ราย นะรักษาหายเพิ่มนะ7,591รายเสียชีวิตเพิ่ม29รายนะรักษาตัวในโรงพยาบาล87,000กว่านะก็เป็นสถานการณ์ที่ยังต้องระมัดระวังนะต้องร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขกันต่อไปเมนเจอร์ออนไลน์ WHO กังวลอ,องค์การอนมามัยโลกนะ WHO องค์การอนมามัยโลกกังวลอย่างยิ่ง c o วิด1 9ระบาดประลอกใหม่ในยุโรปเตือนจนถึงมีนาอาจตายเพิ่มอีก5 0 0แสนโอ้โหครึ่งล้านเลยนะอแสนเขาบอกโอโหยังจะไปอีกหนักกันนะเนี่ยองค์การอนมามัยโลกบอกโอโหจะไปอีกหนักอ่า องค์การอนามัยโลกรู้สึกกังวลอย่างมากต่อสถานการณ์ <c oughs> การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในยุโรปในขณะที่ทวีปแห่งนี้กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดระลอกใหม่วฮานารครุกผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกประจำภาคพื้นโยุโรป เตือนว่าอาจมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกกว่า5 0 0 0คนภายในเดือนมีนาคมจนกว่าจะมีการดำเนินการอย่างเร่งด่วนในนั้นรวมถึงมาตรการการสวมหน้ากากซึ่งนายแพทย์ครุกระบุว่าการยกระดับการสว,สวมหน้ากากป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโครโรนาซ้ายพันธุ์ใหม่จะสามารถช่วยได้ทันทีว่างั้นนะโอ้มันยังหนักไปเรือยเนาะ เสียงเตือนของครูมีขึ้นในขนาะที่ห้ายประเทศรายงานมีอัตราการติดเชื้อสูงสุดนับตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาดมีการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ทั้งเต็มรูปแบบและบางส่วนนายแพทย์ครูระบุว่าปัจจัยต่างๆเช่นสภาพอากาศฤดูหนาวการฉีดวัคซีนไม่ครอบคลุมเพียงพอ และการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธุ์เดลต้าที่แพร่เชื้อได้ง่ายมากอยู่เบื้องหลังการแพร่ระบาดระรอกใหม่ในยุโรปนะอันนี้เขาไม่รู้ว่าตัวที่อยู่เบื้องหลังสูงสุดตัวจริงอีกอย่างหนึ่งคือกิเลสตัณหาความอยากความกลัวกัง,งวลระแวงหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก ความกลัวกังวลระแวง,แว,งวันไว้นี่แหละมันทําลายภูมิัฐานอย่างยิ่งเลยแล้วก็มาทําให้คนไปทาละเมิดนะละเมิดข้อควรปฏิบัตินะมันก็เลยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะอา้าวเขาเรียนรู้ไปตราที่เขายังไม่เรียนรู้อริยสัจสี่การดับทุกข์ที่ต้นเหตุกำจัดกิเลสตัณหาความอยากความกลัว กังวลระแวงหว,วั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากดังใจไม้ในแง่เชิงต่างๆตราบที่เขาไม่กําจัดตัวนี้มันยังเป็นต้นเหตุของโรคภัยทุกทั้งหมดทั้งมวลต่อไป <c oughs> สิ้นหัวสือสหรัฐสื่อชีสหรัฐเสียชีวิตจากโควิด19ปีนี้ทรง สูงกว่าปีก่อนถึงสองเท่าหวัวเงินอันนี้สหรัฐปกโอ้สูงกว่าสองเท่าและนิวยอร์ก21พฤศจิกายนสินหัวเมื่อวันเสาร์20พฤศจิกายนหนังสือพิมพ์ Wall Street เจอ r n น l รา,ายงานอ้างข้อมูลจากรัฐบาลกลางมหาวิทยาลัยจอห์นฮอฟกิน ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปี2021สูงกว่ายอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดในปี2020แล้วแสดงให้เห็นว่าภัยคุกคามของเชื้อไวรัสดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องน,นี่ก็เป็นข้อมูลท่านจะได้ฟังข่าวคราวกันทั่วโลกว่าโอ้โคโรนไวรัส โควิด -19 กนี่ระบาดไปเรื่อยฆ่าคนไปเรื่อยนะเพราะว่าคนนี้ยังไม่รู้จักการแก้ที่ต้นเหตุดิ่งแท้จริงคืออริยสัจสี่ที่เรียนรู้ทุกขเหตุแห่งทุกกิเลสตัณหาความอยากอันทําให้เกิดความกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปความกลัวกังวลระแวงหวั่นไว้นี่แหละกล้ามเนื้อต้องไปเกรงตัวบีบความกลัวออกดันออก เลือดลมไหลเวียนไม่ได้เซลล์เสื่อมนะก,นนก็โออยากได้มากๆทำไม่ดีในทุกเรื่องด้วยรวมถึงการไม่พยายามป้องกันตามมาตรการที่สาธารณสุขกำหนดเพราะเขามีกิเลสอยากไปทำนะตามที่ใจตัวเองต้องการซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ป้องกันตัวเองนะมันก็เลยแย่เข้าไปใหญ่เลยนะ เขาไม่รู้ทุกเหตุแห่งทุกสภาพดับทุกวิธีดับทุกที่ถูกตรงมันก็ยังสู้ไม่ได้ Post today ผลสํารวจผู้ปกครองยุคโควิดค่าเลี้ยงดูบุตรหลานเดือนละเฉียด8,000บาทโอ้โหโอ้เราจะอยู่กันยังไงเนี่ยเงินก็หายากค่าเลี้ยงดูบุตรหลานเฉียดเดือนละ8 0 0 0บาทเลยจะอยู่กันยังไงนะ โอ้โหมีค่าเยอะแยะไปหมดเลยเหรอเนี่ยค่าสารพัดค่าเลยนะเนี่ยสวนดูสิทโเพเผยผลสำรวจผู้ปกครองยุคโควิดยอมรับการเลี้ยงดูบุตรหลานยากขึ้นกังวลการติดเชื้อและเรื่องการเรียนเผยค่าใช้ใจ่ายเลี้ยงดูเฉลีย่ยประมาณ7,000 974.60บาทต่อเดือนประมาณประมาณ8,000นะเกือบ8 0 0 0โอ้โหหนักเลยเหมือนกันนะเนี่ยเราจะอยู่กัน,ย,นยังไงเงินทองก็หายากแค่เลี้ยงดูลูกอย่างเดียว8นี่8 0ั0บาทต่อเดือนนี่ตายเลยยุคนี้ลำบากมากเลยนะแต่พวกเราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรอกนะกะสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงดูกันไป อยู่รอดศูนย์บาทของพวกเราศูนย์บาท <c oughs> ดูแลกันไปแล้วก็ทำโรงเรียนฟรีจังหากตั้งแต่ปอเด็กเล็กยันปัญญาเอกเลยนะสอนกันฟรีไปเลยลก็เลยอยู่ได้ของเราอยู่ได้นะไม่ต้องมีค่าใช้ใจ่ายนะยกเว้นบางครัง้งบางคราวที่จะต้องใช้บางสิ่งบางอย่างข้างนอกบ้าง <c oughs> ก็เล็กน้อยอนะ ส่วนใหญ่ก็ตามกิเลสเท่านั้นแหละนะบ้างนะส่วนตามความจําเป็นนี่ไม่ต้องแล้วนะจำเป็นซึ่งจําเป็นในชีวิตนี่เราพึ่งตัวเองได้เกือบร้อยเเซ็นเลยนะเพราะงั้นก็สบายมากโดยภาพรวมของเรา,เาแล้วกิเลสก็พากันลดลงให้เบาลงด้วยมันก็เบาไปเรื่อยๆนะไม่ต้องใช้จ่ายมากพวกเราแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก นในเพื่อจะส่วนตัวของเรานะมีน้อยถ้าทําเพื่อส่วนรวมเนะี่ยก็ต้องมีบ้างก็ไม่มีปัญหาเราเราใช้อย่างประหยัดเรียบง่ายมันก็ไปได้นะ s t s today บิ๊กตูเปิดใจไม่ใช่คนดื่อ,อรั้นยินดีรับฟังพร้อมปรับปรุงแก้ไขนา,นายกรัฐมนตรีขึ้น เวทีปะตะกถาพิเศษจับมือรวมใจพาไทยรอดแจงวางยุทธศาสตร์ไม่ได้ต้องการถือครองอำนาจแค่เป็นแนวทางย้ำยินดีรับฟังพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่คนดื้อน่าอ้าดียกลวงตุกก็ยืนยันว่าวา,วางยุทธศาสตร์เอาไว้ก็พร้อมรับฟังทุกเสียงเอามาพิจารณา ถ้ามันเหมาะควรก็เอามาแก้ไขถ้าไม่เหมาะควรก็แล้วไปโอเคก็เป็นเรื่องที่ดีไทยโพสซปเปอร,ร์โพชี้คนไทยไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของขบวนการทำลายชาติาดีคนไทยก็เข้มแข็งตรงนี้แหละอันนี้เราดู เขาเรียกว่าด,ดูภูมิปัญญาของคนไทยนะจะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีจะรู้ว่าพวกเคลื่อนไหวทําลายชาติเนี่ยมันไม่ดีนะคนไทยก็ไม่ต้องการนะคนไทยก็จะไม่ต้องการคนเคลื่อนไหวทําลายชาติคนไทยจะมีปัญญารู้อันนี้อันนี้เป็นความเข้มแข็งของคนไทยก็เลยช่วยกันคัดค้านต่อต้านคนทํำลายชาติอันนี้เป็นความมั่นคงของประเทศชาติ ประชาชาติธุรกิจเฉลิมชัยยำ้ำจุดยืน c p TPP เกษตรกร,กรต้องไม่เสียประโยชน์ไม่ผูกขาดเมล็ดพันธุเ์เอาให้ดีเอาให้จริงนะเอาให้ดีเอาให้จริงอย่าให้ใครมาผูกขาดเมล็ดพันธุ์ของไทยนะเพราะฉะนั้นจะต้องรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร,กรของประเทศชาตินะอย่าให้ใครเขา โอ้โหมาผูกขาดเมล็ดพันธุ์มาผูกขาด,าด,าก,ขาดการค้าต่างๆในประเทศไทยไม่ดีนะต้องยืนยันให้มันชัดนะอย่าให้มันเดือดร้อนนะเกษตรกรเดือดร้อนอยากลําบากนะให้เกษตรกรนั้นมีสิทธินะมีองค์ประกอบที่จะทําอาชีพได้อย่างประหยัดนะพึ่งตนเองได้ ประหยัดเรียบง่ายและผลผลิตสูงงั้นดีที่สุดอซอทอน่าจะศึกษาที่การซสอทอ360องศามติคอรมอรับทราบสาระร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติาฉบับที่13พศ2566ถึง2570 อ้าวฉบับที่13ก็เตรียมการแล้วนะอีก2ปีก็ได้ประกาศใช้ปีนี้ปี64เนาะเดี๋ยวก็65 66, 66เหกลบจะว่าไปกับปีเดียวปีนิดๆนะก็ได้ประกาศใช้กันแล้วนะพิกโฉมประเทศไทยสู่สังคมก้าวหน้าเศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนนะอ้าวเ,เอาให้ดีเลยนะ และทีนี้ก็มาดูข่าวคราวเอมดูข่าคราวดูพี่น้องนี้ก่อนแล้วค่อยมาดูทางผูผาฟ้าน้ำาบ่ายนี้อาจารย์ก็พาพี่น้องไปบางส่วนไปทำแปลงนาที่เลี้ยงง่ายตอนเช้าไปแล้วตอนบ่ายไปอีกทีนึง